สามการกระทำที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงคุณแทบคลั่งนะคะ แทบบ้าเลย อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าคุณสามารถทำให้เขาเขินได้ทำให้เขาม้วนต้วนได้ในสิ่งที่คุณพูดออกไป หรือแบบเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณพูดออกไปแล้วแบบเขาเขินอะถ้าเขาเขินเนี่ยแปลว่าเขาแพ้ทางคุณนะคะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าแบบฉันยอมเธอละ เพราะว่าคุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าแก้มแดงแล้วก็แบบยิ้มปริ่ม ต่อมาข้อที่สองนะคะ ถ้าคุณอ่อยเป็นหยอดเป็น ถ้าคุณหยอดผู้ชายเป็นรู้ว่าคุณพูดอะไรออกไปแล้ว เขาจะพูดอะไรกลับมาที่มันเป็น conversation ที่แบบมันสร้างสีสันสร้าง passion สร้างความตื่นเต้นให้กับคุณและเขานะคะ บอกเลยว่าอันเนี้ยเขาคลั่งแน่นอน สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของความสง่างามของคุณเองนะคะ คือบุคลิกนั่นแหละนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกไม่ดีอ่ะแบบว่าเดินหลังค่อมหน้ามุยตลอดเวลานะคะ ชอบหลบตาอะไรแบบนี้มันก็ดูไม่มีเสน่ห์แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกที่มั่นใจนะคะ เดินตัวตรง นั่งตรง ใช้สายตาเป็น ใช้รอยยิ้มเป็นใช้คำพูดเป็นนะคะมันเป็นคนที่แบบดูมีเสน่ห์นะคะ บอกเลยว่า สาม ข้อนี้ถ้าคุณมีครบไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเขาจะไปมีคนอื่นนะคะ รับรองว่าเขาจะคลั่งคุณไปตลอดค่ะ